สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องเจริญพาน ชาแนล นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริษัทเจริญพานรัตนสินจำกัด ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพเยี่ยมจังหวัดอุดร เต็นท์รถสำนักงานใหญ่ของเราค่ะ อยู่ที่ถนนทหารอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะคะ ใครที่สะดวกเข้ามาสามารถเข้ามาได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองนะคะ และในวันนี้ค่ะช่วงเจริญพานรีวิวนะคะ เราอยู่กันกับ Toyota Hilux Vigo Smart Cab สองจุดห้า อี Prerunner ปี สองพันสิบสอง นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าราคาคือดีมาก เพราะว่าราคาสุดของเขาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนค่างวดเพียงแค่ เจ็ดพัน นิดๆเท่านั้นเองค่ะ บอกเลยว่าสภาพรอบคันนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆอย่างแน่นอนค่ะ คือใครได้ไปคือถือว่าโชคดีมาก เพราะว่าเหมือนได้รถใหม่นะคะ ราคาหันลงกว่าครึ่ง แต่ว่านะคะสภาพคือดีกว่าราคาอย่างแน่นอนค่ะ ดูภายนอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูภายในกันนะคะ
เราอยู่ภายในห้องโดยสารกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าภายในห้องโดยสารมีอะไรบ้าง เบาะผ้านะคะ คุณภาพดี ช่องเก็บของบริเวณคอนโซลกลาง เกียร์ค่ะ แผงควบคุมแอร์ หรือว่าจะเป็นเครื่องเสียงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็หน้าจอแสดงผลนะคะ การขับขี่ ภายในห้องโดยสารจะเป็นโทนสีดำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ บริเวณคอนโซลหน้าคอนโซลกลาง คือบอกได้เลยว่าคือสวยงามมากเกินปี สองพันสิบสอง อย่างแน่นอน คือรถเกือบ สิบ ปีแล้ว แต่ว่าสภาพภายในคือยังดีอยู่ นอกจากราคาจะดีแล้ว สภาพรถดีแล้วนะคะ บอกเลยว่าโปรดีโปรเด็ดกับเราคือเด็ดมากเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อคุณซื้อรถกับเราคุณรับโปรไปเลยค่ะ ซื้อวันนี้จ่ายปีหน้าเราช่วยผ่อนแบบยาวๆ ออกรถเริ่มต้นศูนย์บาทหรือว่าฟรีดาวน์นะคะ ใครอยู่ต่างจังหวัดเราก็มีบริการส่งด้วย คือแบบส่งให้แบบฟรีๆเลยค่ะ ออกง่าย ออกได้ทุกอาชีพ อนุมัติไวใน หนึ่ง วันเท่านั้น เอกสารก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ใครที่สนใจเนี่ยคะสามารถทักไลน์ไปได้กับ ไลน์ แอด แอท CPRS หรือว่าจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ที่ Facebook Fanpage รถยนต์มือสองเจริญพันธ์รัตนสินนะคะ ใครที่ยังไม่กด Subscribe ช่องของเรานะคะ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อยากจะดูรีวิวรถยนต์คันไหนนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันนะคะสำหรับเจริญพานรีวิว อี พี หน้า ดูว่าเราจะพารถยนต์มือสองในเต็นท์ของเราคันไหนมารีวิวให้คุณดู และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ